สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบ กับแฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นคือของ ปลอมแอบอ้าง ครับเมื่อวานนี้ก็ แตก ปกติ ให้เจ็ดห้าครับก็มาเจ็ดห้าบนหาเจ็ดล่างครับ วี ไอ พี กับ ตัวระวังครับหกสามหก ก็มาหกสามครับ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้เลขเด่นก็ สามห้าเจ็ดแปดเก้าครับ สามห้าเจ็ดแปดเก้า เด็กวินเด็กเด่นครับ วิ่งรูดห้ากับเจ็ดครับ ตัวเดียวครับตัวเดียวเป็นห้าครับ ตัวเดียวเป็นห้าครับ ถ้าเบิ้ลก็มักหาหานี่แหละครับเบิ้ล ครับแนวทางสองตัวจอครับ ห้าสามห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวก็มี สามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปด สามห้าแปด เจ็ดสามแปด แปดเก้าแปดครับ ตัวระวังครับระวังแปดครับแปดสี่แปดหกครับเน้นแปดสี่แปดหก ระวังแปดแปดสี่แปดหกครับ ครับสำหรับแฟนๆหวยรัฐบาลไทยก็ แอดมักหนึ่งกับสองครับ มักเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองเป็นสี่นะครับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้าผู้ใด มัก ก็อย่าลืมเด้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณสำหรับบกขามโฆษณาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ